ลิ้นติดโปรโกติดดาว
น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ก้องสวัสดีคุณผู้ชมครับผม
พี่เพิ่งมาจากตลาดยิ่งเจริญมาหาปอที่นี่ไง
จริงเหรอครับคือวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าละลานตามากเลือกไม่ถูกเลยน่ากินไปหมดเลยครับพี่ก้อง
รวมน้ำพี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับกินได้ไหมครับอันนี้
อ่าอันนี้อันนี้ต้องกินหลังอาหาร
อันนี้ไปลิ้นติดโปรแฟร์ได้ไหมครับเค
เป็นงานกล้องแฟร์ จะบอกว่างี้ปอมาที่นี่ปุ๊บพี่เลยต้องรีบมาไงเพราะวันนี้พี่เตรียมอาหารให้ปอเต็มที่เลยล้างล้างท้องมายังลูก
ครับ ล้างท้องล้างทุกอย่างมาแล้วครับผมล้างตู้เย็นหมดแล้วครับ
อ๋อโอเค
ล้างตู้เย็นเพื่อเตรียมเอาของที่อร่อยๆกลับไปใส่ที่บ้าน
อ่างานลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งต่อไปเนี่ยจัดขึ้นที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมีงานวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะคะที่ชั้น B-Boy นะคะอย่าลืมไปกันได้เลยนะคะรีบไปกันนะคะอาหารกว่าพันเมนูร้านกว่าร้อยร้านค้านะคะ
ฟิวเจอร์พาร์ค ครับผม
มาอันแรกเลยค่ะอันนี้ค่ะ
ถั่วทอดบางนารา
แป้งเขาแป้งเขาเป็นแป้งแบบบางกรอบถั่วลิสงแมคคาเดเมียเม็ดมะม่วงหิมพานต์เรียกว่าของเขานี่กำลังดีมากเลยพี่เปิดให้ปอกินสดๆเลยนี้และที่สำคัญสุดเลยไม่มีหืนค่ะ
เม็ดมะม่วง นี่ อืม ครับผม
ลองเปิดดูนี่แกะ
ไม่มีหืนแต่หืนได้ไหมครับ
หืนได้ แกะดูนะคะ
แพ็กเกจมาอย่างดี
เออทิ้งนี่เลยค่ะปอ โหเสียงกรอบไหมล่ะ
เสียงกรอบมีความกรอบ
กรอบอร่อยอร่อยไหมล่ะ
อร่อยอันนี้อร่อยมากแป้งแป้งเขาดีเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อร่อยไหม อ่าคุณลองดู โอ้โห อันต่อไปนะครับปอขาอันนี้นะครับบอกก่อนเลยเพิ่งมากับเราวันนี้นะคะเป็นร้านพริกพอกหมูกรอบชาชู
ครับ หมูกรอบชาชูเนี่ยมันคือเหมือนหมูชาชูแบบญี่ปุ่นอะที่ไปม้วนแต่อันนี้เขามาทำต่อเป็นหมูกรอบ
อ่า บอกก่อนนะว่าเขาใช้เวลาทำในการทำแต่ละชิ้นเนี่ยสองวัน
คุณพระ
ข้างในเขาเนี่ยนะมันจะนิ่มละลายในปากข้างนอกเป็นหมูกรอบที่ว่ากรอบอร่อยมากๆเลยคุณปอลองชิมดูจานนี้เลยค่ะลองดูคุณปออ๋อโหคุณปอดูแค่จิ้มนี่นะ
มาก อืม โหดูดิ คือเนื้อ คือเนื้อด้านในเขานุ่มมาก
เนื้อยัง มากคุณปอมาก นี่เราโอ้โหคุณปอ
หนังกรอบมาก
รสชาติ
รสชาติดีคือเนื้อเขาอะไม่แห้งมีความฉ่ำอันนี้ confirm เลยตรงหนังเขาจะกรอบแล้วฟูๆมีความเค็มนิดๆและน้ำจิ้มแจ่วแซ่บมากครับ
อ่า อ่า อร่อยมากใช่ไหมคุณลองกินน้ำจิ้มซีฟู้ดดูอ่าลองชิมซีฟู้ดดู
อร่อยอร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ด ใช้มะนาวแท้นะครับ ซีฟู้ดอร่อยมาก
เอาไปฝากคุณแม่ไหม
เอาไปฝากครับเอาหมดนี่เลยนะครับ
เออ โอ้แต่จะกินหมดเหรอคะ
หมดครับ
เออ
ไม่คือซีฟู้ดเขามันจะเหมือนซีฟู้ดผสมพริกน้ำส้มเบาๆอ่ะ
อืม
แล้วมันจะแบบมีกลิ่นหอมมะนาวหมูกรอบชาชูเลย
คากี่กรอบอันนี้นะคะร้อยบาทเอง
อืม
ขาหมูกรอบคืออันนี้ค่ะ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณเออคุณปอคะ
โหราคาดีมากอ่ะ
ไปกินตามโรงไปกินตามโรงแรมนะคะไม่ใช่ราคานี้ก็บอกว่ามีห้าหกร้อยเออ
ห้าหกร้อยแน่นอนนะครับ
พริกพอกหมูกรอบชาชู
ไปเจอกันเลยยี่สิบถึงยี่สิบหกตุลาคมนะครับผมอร่อยมาก
ค่ะ อ่านี่ ที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ฟิวเจอร์ฟิวเจอร์พาร์ค
อ๋ออันนี้ค่ะบอกกันน่ากินมากอันนี้นะเป็นเรียกว่าคนต่อแถวกันเยอะสุดๆเลยค่ะอร่อยมาก
น่ากินมาก ร้อยสิบเจ็ดปีถ้าไม่อร่อยจริงอยู่ไม่ได้นะครับนี่คือสูตรยาวนาน
ๆอ่า
อย่าพึ่งค่ะอย่า
มาก
อุ้ยตาย
พึ่ง
อุ้ย
แล้วอาจารย์เปิ้ล
สวัสดีค่ะ
มาทำไมยังไม่ได้ถึง
สวัสดีค่ะ ไม่ค่ะ
แม่เปิ้ลสวัสดีครับ
ต้องมาก่อนไปแล้วสวัสดีค่ะ
ให้อยากให้แม่เปิ้ลเขามาชิมด้วยว่าของที่จะไปงานลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งนี้เนี่ยอร่อยจริง
เออ เออ อร่อยจริงๆพี่เปิ้ลอ่ะพี่เปิ้ลให้เปิ้ลดูก่อนอันนี้นะคะเป็นขนมเบื้องอันไหนมาแล้วให้ชิมเลยแล้วกัน
มาค่ะ โอ้เยี่ยมเลย
เซ็งมากเลยที่จะมีผู้หญิงคนเดียวในรายการ
กนกกรขนมเบื้องไทยตลาดพลูลูไหนลองพูดตลาดพลูลูสิ
ตลาดพลูอ่า
อ่า อันนี้ร้อยสิบเจ็ดปีบอกก่อนแม่อร่อยไม่มาชิม
ครับ
ร้อยสิบเจ็ดปี
แป้งเขานี่นะคะมีความบางกรอบนะคะเราเขาใช้แป้งถั่วเขียวนะคะคั่วสดใหม่นวดด้วย
อืม
อืม
มือ
ต้อง
ความอร่อยในตัวมะพร้าวเนี่ยต้องขูดด้วยมือเป็นมะพร้าวแก้วฝอยทอง
ว้าว
ฝอยทองอันนี้หน้าหวานไง
ฝอยทองนี่ทำจาก ไข่เป็ดแดงทั้งนั้นไข่แดงของไข่เป็ด
โอ
ไข่แด้งของ
ทั้งนั้นแหละอ่า
มันดูฉ่ำ
เป็ดเพราะมันจะมันมันจะ
มา
ใช่
หอม
อ่าเจ้าเค็มนี่ทำจากกุ้งสดพี่เปิ้ล
ใช่
กุ้งสดแล้วเขาใช้มันกุ้งเข้าไปด้วย
ว้าว
อ่ามันจะรสชาติมันจะเข้มข้นมากอร่อยมากเลยอันนี้ยี่สิบบาทพี่เปิ้ล
นี่
หมายถึงชิ้นละ
ชิ้นละยี่สิบ
อ่ะพี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
ใช่ไหมคะ
บาท
กินไซส์เล็กแล้วกันยี่สิบบาทลองชิมดู
อ่า ทำไมอ่ะใส่นั้นไม่ได้ใช่ไหม
ไซส์นั้นต้องให้ปอเขาใหญ่
สี่ชิ้นเจ็ดสิบบาทเจ็ดชิ้นร้อยยี่สิบบาทนะครับ
กำไรตรงไหนอะ
อืม
นั่นนี่ดูไส้เขาเยอะมาก
อร่อย
อร่อยไหม
เห็นไหม
มันจะ
อร่อย
กินอันนี้ยี่สิบบาทสามชิ้นอิ่มเลย
แป้งเขาว่าหอมมาก
อืม
อืม
กินแล้วกลิ่นมันขึ้น
อืม
มันไม่ใช่ได้กลิ่นที่นะเวลากินเข้าไปอ่ะรู้เลยว่ามันแบบแป้งเขาดีมาก
อาอ่ะคุณลองกินแบบสี่สิบบาทโอ้โหยาวเท่าหน้าเลย
อื่ม ครับผม
ๆยาวมากอ่ะ
คืบกว่าเนี่ย สี่สิบบาทคุณขาเป็นยังไงคะ
หืม
อร่อยอร่อย
มันหอมมากเลยอ่ะ
อ่าบอกกันเลยว่าเราก็ทำเนี่ยทุกอย่างก็ทำจากใจจริงๆร้านนี้นะเขามีร้อยสิบเจ็ดปีอร่อยไหมอร่อยมากอ่ะอันนี้ก็แบบเป็นกล่องก็มีนะพี่เปิ้ลแบบนี้นะพี่เปิ้ลดูนี่
อืม อร่อยมาก ดี
อืมซื้อกลับบ้าน
นี่นี่นี่
แล้วปกติอะขนมเบื้องที่เราเคยกินมันจะครีมเยอะๆใช่ไหมครับ
ใช
เออ่
แต่อันเนี้ยมันแบบเหมือนไม่ได้มีครีมแต่ใช้เป็นมะพร้าวแก้วแทน
อ่า
มันก็จะไม่เลี่ยนมาอันต่อไปอันนี้เนี่ยคุ้นตามากเลย
มา เอกอร่อยพริกแกงใต้คุณทายที่ของใคร
เอ้าเอกอร่อยก็ต้องเอกชัยศรี
เอกชัยศรี
ศรีวิชัย
วิชัยอ่
วิชัยเอ
ค่ะอันนี้บอก
า
อ
ก่อนนะคะเป็นอาหารใต้นะคะของพี่เอกชัยศรีวิชัยมาขายในงานเราของเขามีอะไรบ้างอันนี้เลยคะพี่เปิ้ล
แกงไตปลา
ไตปลา
อันนี้เลยคะพี่เปิ้ล
คั่วกลิ้ง
อ่า
อันนี้เลยคะพี่ปอ
แกงเหลือง
แกง
อ่ะ
นี่
อันนี้เลยคะ
ผัดไทยค่ะ
ผัดไทย
ผัดไทย
ทั้งหมดนี้นะคะมีเป็นน้ำซอสอย่างนี้ขายด้วยในงานเรานะคะบอกของเขา
อืม
อืม
เนี่ยเป็นของคุณภาพมากๆเลยบอกก่อนไม่แพงด้วยนะคุณดิฉันบอกก่อนนะคะว่าราคานะคะซอสแกงส้ม
ครับ
ซอสแกงไตปลานะคะราคาปกติหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทโปรโมชั่นในงานค่ะคุณขาเหลือเพียงแค่ร้อยบาท
ครับ ขวดละร้อยบาทแล้วคือ
ว้าว
ร้อยบาท
เขาอะมาเป็นขวดแบบนี้พี่ก้องเขาจะมีวิธีการทำให้ง่ายมากๆตั้งน้ำใส่ซอสใส่ผักใส่เครื่องจบกินได้เลย
อืม
เหมาะกับยุค
อร่อยเลย
นี่
ใหม่เลยเนาะน่ากินมาก
ไตปลาแห้งนี้นะบอกเลยว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมาก
เออ
ร้อนๆไข่เจียว
อร่อยมาก
หรือจะเอาไปทำเป็นแกงไตปลาน้ำตั้งน้ำใส่แกงไตปลาแห้งไปแล้วก็ใส่ผักเข้าไป
คุณรู้ได้ไง
ผมเคยทำไงอร่อยพี่ของพี่เอกเนี่ย
และอันนี้ค่ะเป็นกะปิกะปิกุ้งเคยค่ะอ่ะให้ชิม้เลยอ่ะคุณเปิ้ลจานนี้
โอ
ร้านเขาจะมีรูปหน้าพี่เอกโผล่มาด้วย
ครับ
เดินมาเห็นพี่เอกนึกว่าตกใจพี่เอกมา
อืม
ไปเจอกันในงาน
ยืนเลย ลิ้นติดโปรแฟร์
ครับ
ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
B มาต่อพี่เปิ้ลต่อมาร้านนี้ค่ะเราลงใต้แล้วก็ขึ้นเหนือ
รู้เฉพาะนะคะอ่า อ่
ขึ้นเหนือมาเลย
อ่า
า
ไปล้านนา
ค่ะ
ร้านอะไรคะร้านนา
ล้านนา
ร้านนาพอพอเห็นชื่อนี้เราต้องบอกสวัสดีเจ้
ร้านนี้นะคะ
สวัสดีเจ้
าอ่า
เขาเป็นค
า
เป็นเป็นคนเหนือแต่แต่เจ้า
นเหนือนะ เออ
ผมก็เหนือนะครับ
จริงเหรอเหนืออะไรคะ
เหนือความคาดหมาย
อ่า บอกก่อนว่าอันนี้นะคะคุณผู้ชมขาหรือว่าพี่เปิ้ลกับเออน้องปอ
ค่ะ
ครับ
ร้านนี้น่ะเป็นเหนือแท้ๆเลยนะคะเพราะว่าของเขาเนี่
อืม
อืม
ยเป็นเอาเป็นคนเหนือที่มาทำใช้วัตถุดิบของทางภาคเหนือหมดเลยแ
อื
อืม
ต่ที่เก๋กว่าคืออันนี้ค่ะเป็นไส้อั่วค็อกเทลไส้อั่วจิ๋วแ
ม
อ๋
ต่เข้มข้นด้วยรสชาติของสมุนไพรแล้วก็ความแน่นของเนื้อข้างใน
อ ผมไม่เคยเห็นหน้าตาไส้อั่วเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
เผ็ดน้อยแต่เครื่องเทศเนี่ยครบครันเลยนะคะ
ขอแอบชิมขอแอบชิม
ไม่อร่อย
เป็นไงอร่อยไหมคะ
คือข้างในอ่ะรสชาติก็เหมือนไส้อั่วแต่ว่าพอมันเป็นแบบ baby อ่ะข้างนอกมันจะกรอบๆเหมือนเรากินไส้กรอก
อ่า อ่า อ่าอร่อยมากส่วนอันนี้ค่ะเป็นน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มคนนี้นะความโดดเด่นก็คือการคัดเลือกพริกที่เป็นสายพันธุ์พิเศษมากจากพื้นเมืองทางเชียงใหม่เลย
อร่อย อืม
อืม
เป็นพริกที่มาจากเชียงใหม่และลำปางผสมรวมกันคุณชิมมาแคบ
อ๋อลำเนาะ
ลำ
แบบเชื่อว่าลำ
คุณ คุณต้องชิมมาแคบหมู
อ่าใช่ใช่ใช่
นี่ไงน้ำน้ำพริกหนุ่มต้องกินกับแคบหมู
ต้องกินกับแคบหมู
เป็นไงพี่เปิ้ล
อร่อย
โอ้โห
อืม
อืม
อร่อย
อร่อยไหม แหนมหม้อ แหนมหม้อของเราเนี่ยครับโดดเด่นกว่าแหนมหม้อคนอื่นด้วยด้วยที่ว่าเรามีนะครับมีกลิ่นกระเทียมเผาที่ช่วยความโดดเด่นเรื่องกลิ่นมากกว่าเจ้าอื่นแหนมหม้อ
อ๋อ
อืม
นี้คุณนะเอากลับไปบ้านนะแล้วคุณก็ทำกินนะดิฉันบอกก่อนเลยว่าอร่อยเด็ดมากๆเลย
ค่ะ
ครับผม
แหนมแท่งสู้ไม่ได้
รสชาติ ใช่มันจะมีกลิ่น
อืม
จริงๆ
กระเทียมเยอะกว่า
อ่ะอันนี้คือร้านนานหนึ่งในร้านค้าที่อยู่ในงานลิ้นติดโปรแฟร์
อร่อยกว่า
ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้หาต่อไปอันนี้นะคะ
Royal Crown Bakery นี่สำเนียงได้ไหมครับ
เดี๋ยวเยี่ยมมากนึกว่าจบจากอังกฤษเลยค่ะ
หน้าเขาให้แน่นมากจริงๆ
อ่ะบอกก่อนนะคะว่าจริงๆคุณพ่อเขาเนี่ยนะคะเป็นเชฟนะคะในโรงแรมชั้นนำเลยอ่ะ
เอราวัณ ครับผม
และเขาเนี่ยก็มาทำขายเองซึ่งราคาเนี่ยบอกก่อนจับต้องได้มากๆเลยปัจจุบันเป็นรุ่นที่สามละนะคะสืบเนื่องมาต่อต่อเนื่องกันเลยนะคะร้านตั้งอยู่ที่ไหนคะคุณปอ
ครับผม ถนนจันทร์ยี่สิบเจ็ดนะครับผมนี่คือต้นตำรับเค้กหน้านิ่มเจ้าแรกในประเทศไทย
พี่เคย ผงช็อกโกแลตเขาเนี่ยมาจากฝรั่งเศส
ว้าว
อืม
นะคะพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่กำลังคั่ว
ป๊าด
ไม่ขนาดนั้น
โอ้ย
import มาจากฝรั่งเศสเฉยๆ
ถึงแม้ผงโกโก้มาจากฝรั่งเศสก็จริงแต่ราคาเขาจับต้องได้เปิ้ลบอกที่ราคาเท่าไหร่
ราคานะคะเปิ้ลเห็นว่ายังตกใจเลยนะคะหนึ่งกล่องสามสิบห้าบาทค่ะสามกล่องนะคะในงานนี้รับไปเลยค่ะหนึ่งร้อยบ
หนึ่งร้อย
มีกี่รสชาติครับพี่เปิ้ล
าท เก้ารสชาติ
เดี๋ยวให้คุณเปิ้ลลองกินกับเค้กหน้าส้ม
อันนี้หนูว่าไม่ใช่ส้ม
ชานม
อันนี้ก็ได้อันนี้ชานม
ชานม
พอกินเข้าไปปุ๊บคำแรกอะมันรู้เลยว่าเนี่ยคือรสชาแล้วตัวแป้งเขาอะค่ะตัวขนมเขาอะอร่อยมันนิ่ม
คุณปอลองกินดู
อร่อยมากแล้วหน้าเขาให้เยอะมากหน้าเค้กเขาเนี่ย
ชั้นหน้านี่
ใช
ผงโกโก้จากฝรั่งเศส
่
พระเจ้าอะไรนะครับ
พระเจ้าหลุยส์อาร์มสตรอง
พระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่
อย่าเชื่อมากนะคุณผู้ชมเชื่อเป็นบางอย่างเอาแต่ความอร่อยดีงาม
ดีดีดีมากค่ะ
และหน้านิ่มตัวเค้กอร่อย
เป็นไงครับ จับต้องได้ราคาพิเศษจริงๆเลยอันนี้มีเยอะมากๆเลยนะคะอ่ะร้านนี้นะบอกก่อนว่าเก๋มากๆเลยเพราะพี่ท็อปดารณีนุชชอบมาก
ครับ
ติ๋มปลาสลิดนะพี่เปิ้ลกับพี่ปอ
ติ่มปลาสลิด
ถ้าอยากไปทำบุญพี่เปิ้ลไปทำบุญพี่ปอทำบุญ
ครับ
สั่งได้เลยอืม
สั่งได้เลยทอดปุ๊บเขาจะแพ็คอย่างดีนะไม่มีกลิ่นแล้วก็ไปถวายเพลพระได้เลย
ค่ะ อ
นะคะ
อืม
ข
ืม
สะดวก
องเขาเนี่ยมีทั้งแบบที่ตากแห้งแล้วยังไม่
ครับ
อือหือ
ได้ทอดแบบทอดแล้วก็มีแบบกรอบก็มีแบบเชียงประสิทธิ์ก็มีเ
อ่า
อ๋อมาเป็นแบบกุนเชียงเหมือนแบบ
ป็น มีทุกอย่างมากเอาอันแรกกันเลยนะคุณบอกกันเลยว่าเป็นปลาสลิดซอยกรอบ
อืม
ซอยกรอบชิ้นขนาดนี้คุณดูเลยนะว่าโอ้โหแค่มีขนาดชิ้นบางกรอบสัมผัสเนี่ยถึงความกรอบทานได้ทั้งก้างเลยคุณปอลอง
อันนี้
อืม
ไหมนี่ยกมือแล้วนะคุณปอโอ้โห
โอ้
เสียงกรอบค่ะ
หืม
เสียงกรอบอย่างนี้โอ้โหฟังก็เสียวเลยนะคะ
หืมอร่อยนะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยกินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็แบบน้ำพริกนิดนึง
อ่ะเอาจะไปกันปลาช่อนเลาะก้าง
ได้เลย เขาตัดมาเป็นแบบเหมือนชิ้นกำลังดี
พอดีคำ
แล้วก้างไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยจะกัดไปโดนก้างเขาเอาออกให้หมดแล้วถูก
เขาเลาะออกหมดแล้ว
อ่ะ
ต้อง
สัมผัสนี้นะทั้งนุ่มระไมนะคะระมุนรสมากๆเลยค่ะต่อไปเป็นเชียงปลาสลิดอ่ะพี่เปิ้ลลองกินเชียงปลา
อืม
โอเคค่ะ
สลิดดูเดี๋ยวนี่
ปกติเรากิน กุนเชียงหมู
อ๋อ
มันจะหวานหวานแต่กุนเชียงปลามันไม่หวาน
อ๋อ เชียงปลาสลิดทำไหม
คาวไหมอ่ะคาวไหม
ไม่หาว
ไม่คาวด้วยนะ
นี่
ไม่หาวอร่อยแล้วเนื้อมันนุ่มมันไม่แข็ง
อืม แต่ผมว่าแบบนี้ดูสะอาดสะอ้านมากนี่คือปลาสลิดแดดเดียวนะครับผมโล
อืม
อืม
ละสามร้อยบาทเท่านั้น
สามร้อย
อ่า
แล้วเนี่ยเขาแพ็คมาสะอาดสะอ้านสวยงาม
อ่า
พร้อมทอด
เก็บใส่ตู้เย็นได้
ดีเลย
พร้อมทอดได้เลย
อยากทอดเมื่อไหร่ก็หยิบออกมา
อ่ะ
อือ
ทอด
อ่ะ
หือ
แค่นี้นะคะมีแค่ส่วนหนึ่งนะคะของงานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะที่จะเกิดขึ้นในวันที่อะไรคะน้องปอ
ครับ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับผมที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับชั้น B ไปเจอกันได้พันกว่าเมนูอยู่ในงานของเรา
อ่ะ กว่าหนึ่งวันแล้วค่ะรับประกันความอร่อยนะคะพี่เปิ้ลอร่อยไหม
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อ่ะ
ตั้งแต่ชิมมา
พี่เปิ้ลอยู่กล้องต่อนะเดี๋ยวว่ามีน้ำมีน้ำส้มเจ้าอร่อยให้กินอีกน้องปอเดี๋ยว
เอาอยู่ต่อ เออ
ครับ
เราลาก่อนนะจะเจอคราวหน้านะนะคะขอบคุณน้องปอมากๆค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณที่ชวนมาทานอาหารอร่อยๆครับ
แต่คุณผู้ชมค่ะยังมีต่อนะคะช่วงหน้ามีของอร่อยต่อครับสักครู่เดียวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลิ้นติดโปโกติดดาว